การต่อแกนลายธงชาตินะครับ ตัด ไอ้อะคริลิกที่เรา จะนั่นมา ตามขนาดที่เราต้องการ พยายาม แต่งให้มันได้ฉากนะครับข้างๆให้มันได้ฉาก เพราะเวลา มาต่อกันอย่างนี้มันจะสนิทที่สุด มันจะแนบ กันที่สุดถ้าได้ฉาก แล้วก็ หยอดน้ำยามาเลยครับ หยอดตาม ร่อง อัดไปเยอะ แล้วก็ ผมจะใช้ฟุตเหล็กอันเล็กๆทาบไว้ แล้วก็เอา นิ้วกลางกับนิ้วโป้งบีบ ให้มัน ติด สนิทกันส่วนนิ้วชี้ก็กดฟุตเหล็กไว้ ถ้าไม่มีฟุตเหล็กเวลาบีบมันจะกระดกนะครับ แผ่นมันจะกระดกออก ถ้าเราหาอะไรมา ทับไว้มันบีบแรงๆมันจะไม่เป็นไร บีบไว้เลยครับ บีบไว้สักพัก ดูว่ามันมีช่อง หรือเปล่า บีบแรงๆครับ แค่นี้ครับแล้วก็หนีบ ตัวหนีบไว้